สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดของผมนะครับ นานๆจะได้หยุดทีหนึ่งก็ขออนุญาตไปออกกำลังกายไปตีเทนนิส เดี๋ยวเราจะไปรับเพื่อนๆ แล้วก็ไปหาอะไรกินกันนะครับ แต่สิ่งที่ตื่นเต้นมากที่สุดเลยนี่เลยนะครับ เพิ่งได้มาเลยนะครับ ToyOtaFortuner Leader G Plus นะครับ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุด ถ้าเกิดว่าใครกำลังหาความคุ้มค่าต้องบอกเลยว่า Leader G Plus ตัวนี้คุ้มค่าแน่นอนเลยนะครับ เพราะมีการ plus ในหลายๆ อย่างเลยอ่าใครมาเนี่ย เฮ้ดูดูรถใหม่ uncle สวยไหม สวยไหม
สวย
สวยไหม ชอบไหม ไหนสวยตรงไหนบอกสิ
สวยทั้งคันเลย
สวยทั้งคันเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับก็มีความสะดวกสบายนะครับ อย่างเช่นการเปิดท้ายรถเนี่ยก็คือเป็นระบบไฟฟ้าด้วยไม่โอเคหอมทีนึงหอมหอมโอเคไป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 แล้วนี่เลยนะครับ สิ่งที่ชอบมากสำหรับรุ่น G Plus ตัวนี้นะครับล้ออลอยที่เป็นสีเทาสีพิเศษเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ ผมว่าเท่มากๆเลยพอเราดูรถโดยรวมแล้วมันก็จะมีความโฉบเฉี่ยวอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับไปเราไปลองทดสอบขับ ToyOtaFortuner Leader G Plus กันดีกว่านะครับ เพื่อนรออยู่เราไปตีเทนนิสกันครับไปและนี่ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะ ที่ได้ขับ Leader G Plus ตัวนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่ามีการ plus หลายอย่างมากเลยโดยเฉพาะในระบบของความปลอดภัย มีกล้องรอบคันนะครับ มีระบบด้านหน้าที่จะเตือนก่อนการชนนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงจุดที่เราจะมารับเพื่อนของเราแล้วนะครับผม ส่วนเพื่อนที่เราจะมาเจอกันในวันนี้นะครับ ก็บางคนอาจจะเคยเห็นในช่อง YouTube ของเราแล้วนะครับพี่อ้ำพิเชษเป็นเพื่อนรักเลย และตอนนี้ <laughs> รอเราอยู่แล้ว สวัสดีครับวัยรุ่น
ป้ายแดงมาเลย
ไม่ว่าเราจะทำงานอะไรก็แล้วแต่เนาะเราก็มีสองคนช่วย support Yo yo yo
เย้
Hello.
yo yo
เย้
ว้า ว
what's up
สวัสดี ครับพี่
what's up
รถ
สวัสดีครับ
โอ้
ใหม่
รถใหม่สวยมาก แล้วเล็กเป็นไงช่วงนี้สบายดีไหมเพื่อน
ช่วงนี้สบายดีครับผม
ทำอะไรบ้างเนี่ย
เราเดินทางต่างจังหวัด พรุ่งนี้ไปฮ่องกง คุณภรรยาไปทำงานที่นั่น
Oh really?
อ่า
ใช่ก็เลยจะไปเป็นเพื่อนคืนหนึ่ง
แล้วไปไงกันนะครับ Fortuner ไปเปล่า
ไม่ใช่
อ๋อ
นั่งเครื่องนั่งเครื่องนะครับ
อ๋อ
Fortuner ไปส่งที่โรงพยาบาล
อืมอ่า
เอ้ยไม่ใช่โรงพยาบาล
เออ
แต่ขับ Fortuner ไปส่งที่สนามบิน
อ่า
อ่าดีดี
แต่ช่วงนี้พวกเราเนี่ยจะค่อนข้างใส่ใจเรื่องสุขภาพเป็นหลักนะ
อือหือ
คือถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อแบบ กี่ปีอะเมื่อสักสิบปีที่แล้วเนี่ย
อือฮึ
เราก็จะเตะบอลมั่วๆอะไรของเราไปเล่นกีฬามั่วๆ
ใช่
แต่อยู่ๆเทรนด์มันก็เปลี่ยนนะ พูดถึงอะเด็กสมัยนี้เขาไม่เที่ยวกลางคืนกันเท่าไหร่แล้วนะ
Yeah, I think
wellness wellness สมัยนี้
กลับกลายเป็นว่ามาดูแลสุขภาพเหมือนเราทำงานกับเด็กอะช่วงพักเวลานี่วิดพื้นกันใหญ่เลยนะเบรก
wellness
ที่ซีนี่นะ
เออเด็กสี่ห้าขวบไปนะอ๋อ
ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่เด็กเด็กแบบเด็กเด็ก high school แบบโตๆแล้ว
อ๋อ
เขา training กันจริงจังแล้วสมัยเนี้ย
yeah
อืมไปแล้วตอนนี้ you're doing like แบบ healing ใช่ไหมทำไม มันถึงมาเป็นเทรนด์จัง
yeah yeah
มันมีแบบ มันไม่ใช่แค่สุขภาพร่างกายอย่างเดียวแล้วนะ มันเป็นสุขภาพจิตด้วยเนาะ
yeah สุขภาพจิต yeah I think ไม่รู้นะอยู่แบบสามสี่ปีนี้ได้มาที่แบบเรื่อง
อืม
wellness ดังขึ้นมาช่วงโควิดพอคนมีเวลาว่างมีเวลาคิดไม่ได้ไป
อืม
distract ไปทำไม่ใช่ distract แบบไปทำงานทำอะไรเยอะแยะไม่ทันคิดดูแลเรื่องตัวเองอ่ะคนก็คิดได้ว่าไอ้เรื่องความคิดมันสำคัญแค่ไหน
และแล้วคนที่มาเรียนกับเราก็คือว่าเราทำหน้าที่เป็น instructor ใช่ไหม
instructor
เรามี sound healing เรามีโยคะ
อืม
เรามีฟิตเนส
มีโยคะมีฟิตเนสมี sound healing แต่ว่า part ที่ที่พวกแบบการพูดคุยกันอะไร
ถูกป่ะ เออ เออ
all that ก็มี expert มาคุย you know like I I don't know ก็ but I like the sound healing part
เออ เออ ซึ่งมันทำอะไรกับร่างกายเรา
yeah ก็คือในร่างกายเรามีน้ำประมาณ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์
อืม
ไอ้ vibration ที่มาจากไอ้ sound เนี่ย
อืม
มันไปกระทบไอ้ถึงเซลล์ของเราให้
อืม
frequency มันปรับสมดุลแหละ you know ให้มัน
อืม
balance มากขึ้น physically ร่างกายเราก็รู้สึกดีขึ้นอัตโนมัติจาก frequency พวกเนี้ย
อืม
อันนี้ออกคันนี้มาเมื่อไหร่เนี่ย
เมื่อเช้าเลยนี่คือครั้งแรกนี่คือครั้งแรกที่ได้ขับตอนที่ถ่ายโฆษณาไม่ได้ไม่ได้ขับสักเท่าไหร่
จริงปะเนี่ยโอ้โห
แต่เห็นแล้วแหละว่ามันมีแบบฟังก์ชันอะไรใหม่ๆ
เออ
โดยเฉพาะเรื่องของ ความปลอดภัย กับเวลาเราเปลี่ยนเลนนะเห็นปะเนี่ยเนี่ยมันกระพริบเนี่ยมันเป็นตัว
อืม อืม
สัญญาณที่มันเตือนเรา เพราะฉะนั้นการที่มีฟีเจอร์นี้ดีมากเลยที่เขาบอกว่าไม่ควรที่จะแซงซ้ายเพื่อความปลอดภัย
อืม อืม
นะจำไว้เลยเวลาเราขับรถไม่ควรที่จะแซงซ้าย เพราะว่าพวกรถใหญ่ ๆ อย่างเงี้ยเขาจะไม่เห็นเราถ้าสมมติเขาเปลี่ยนเลนขึ้นมาเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้มีระบบแบบนี้
คืออันนี้ที่เขาเน้นใหม่ๆคือเรื่องความปลอดภัย
ใช่แล้วมีการแบบว่าเตือนด้วยนะ สมมติว่าเราจอดอยู่ที่ไฟแดงเนี่ย เราเหม่อดูวิวดูอะไรเพลินแล้วรถข้างหน้าไปแล้วเนี่ยเขาก็จะเตือนให้ด้วย
อืม
ว่าแบบเออไปได้แล้ว
ถึงเวลาแล้วอะไร
อย่างแบบ
ขับรถเพลินๆใช่ใช่
ที่บ้านก็ใช้ ใช้อยู่ใช่ป่ะ Fortuner
yeah yeah ใช้ทั้งบ้านเลย Fortuner
มันแล้วขับขับต่างจังหวัดบ่อยด้วยนี่ใช่ไหม
เพราะ ใช่ใช่ขับต่างจังหวัดบ่อย แม่ชอบแม่จะชอบขับด้วยแล้วก็นั่งด้วยแต่คุณยายอย่างเงี้ยชอบนั่งหลัง
อืม
อืม
ซึ่งคุณยายก็อายุแบบเยอะแล้วอะใช่ไหมเออ
โอ้ใช้ตั้งแต่แบบสาวๆเลยตั้งแต่แบบแปดสิบอะ
อืม <laughs>
ไม่ไม่จริงๆใช่ไหมจริงๆก็ยังแล้วก็ยังใช้อยู่ตอนนี้เก้าสิบกว่าก็ยังใช้อยู่
เออ เออ อืมและช่วงนี้นะ
เออ
จะบอกว่าเรากำลังจะไปตีเทนนิสไม่ใช่ว่าเราเป็นแบบเก่งนะ แต่เรามี agenda คือนี่ คุณอ้ำคุณอเล็กเนี่ยเรากำลังจะลงแข่งแล้ววันนั้นไปดูเพื่อนแข่งมาแล้วรู้สึก inspire มาก
<laughs>
ก็เลยไปสมัครด้วยนะฮะ
โค้ชโค้ชจับ
เออ
เออ
แข่งโค้ชจับ
นี่โค้ช
นี่
แข่ง
โค้ช
นี่นี่นี่โค้ชของเราใช่
โค้ชจับแข่งโค้ชจับแข่ง
แต่โค้ชก็เล่นด้วยนะ
เออเพิ่งจะกลับมาเล่นเพิ่ง
เออ
วันนี้โค้ชจะสอนพวกเราใช่ไหม
จะกลับมาเล่นวันเนี้ย
วันนี้เดี๋ยวโค้ชหนึ่งต่อสองนะ
ไม่วัน
เออใช่
เราฝึก double นะ
เออ
โค้ชตีมาแล้วเราต้องฝึกกันเป็นทีมนะ
ให้โค้ชอยู่คนเดียวเหรอ
เออ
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 โค้ชจะ
tag team
จะแต่โค้ชไม่รู้จะโค้ชจะวิ่งไหวหรือเปล่าอะ
<laughs> ให้โค้ช
ซึ่งทุกคนก็ที่ที่ดูอยู่ก็คงคิดว่า โอ้โหพวกนี้ถึงขั้นแข่งเลยเหรอ
ใช่
เออใช่ครับ
ใช่
แต่ว่าเราไม่ได้ไปแข่งแบบจริงจังขนาดนั้น เดี๋ยวก็เห็นฝีมือของเราว่าเรา
เออ
เฮ้ย
ไม่ได้อะไรเลย
เออ
เฮ้ย
แต่มันจะมีการแข่งแบบเลเวลที่มันไต่ระดับไปขึ้นไปเรื่อยๆ
อืม ใช่ใช่ใช่
สำหรับคนแบบพวกเราอ่ะ ไม่ได้เก่งไม่ได้โปรไม่ได้อะไร beginner ปกติแล้วนะ
ใช่ beginner
คนนี้เขาโปรไง เราสู้เขาไม่ได้ เพราะนั้นเราก็จะหยอดไปเรื่อยๆ หยอดไปเรื่อยๆ แต่คนที่เราจะชนะให้ได้ก็คือคนนู้นเหมือนมาเล่นเปตองเลยอะ <laughs> อ่าเราจะเล่นเกมนะครับ ก็คือว่าเราจะเป็นเจ้าของคอร์ตก่อนนะครับ ก็คือเราแข่งกับเขา ถ้าจะเป็นเจ้าของคอร์ตเขาจะต้องได้สองแต้ม แต่เขาแพ้หนึ่งแต้มเขาออกเลยและอีกคนหนึ่งตามเลย โอเคไหม
Go on, Chaz. Oh!
อ่านี่เขาได้หนึ่งคะแนนแล้ว แต่ถ้าเขาจะชนะผมเขาจะต้องได้อีกหนึ่งคะแนน เคยเห็นพาราดอนศรีชพันธ์ไหมครับนี่โอ้ยมันได้ด้วย
Dude.
เชษมึงเป็นเจ้าของคอร์ตแล้ว
โค้ชไม่ได้ตีมาปีหนึ่ง
อ่อยให้ให้ลูกศิษย์บ้างนี่โค้ชโค้ชอ่อยให้จริงๆโค้ชเล่นได้ดูนะผมจะผมจะตีโด่งไปเรื่อยๆให้เขาพลาดเอง
โอ้โห
Oh, shit.
มึงเปิดให้มันนะเมื่อกี้
ส่วนคนนี้นะครับ เราหยอดอย่างเดียว
เชด
เราจะลูกวอลเล่ลูกตีเราอาจจะสู้ไม่ได้ แต่ลูกวิ่งมันสู้เราไม่ได้แน่นอนเราหยอดอย่างเดียว
เชด
ศูนย์สี่สิบ เรียบร้อยนะครับ วันนี้เราก็มาออกกำลังกายด้วยกัน หิวแล้ว
เออ หิว
ไปเราไป
เหนื่อย ร้อน
กินที่ไหนกันดีอ่ะ
เดี๋ยวไปกินข้างๆตรงนี้มีร้านที่ประจำอยู่
โอเค
โอเคไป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 กินข้าวกันกินข้าว
let's go
เป็นไงครับโค้ช
รู้สึกว่าตอน chemistry มันยังไม่ค่อยได้ตอนนี้
ทำไมต้องต้องฝึกอะไรต้องซ้อมอะไรเพิ่ม
ทำไม
ฮะต้องฝึกต้องฝึก chemistry กันนิดนึง
ทำไมอ่ะ
อืมจะเล่นจะเล่นจะเล่นเป็นทีมมันก็ต้องเล่นเป็นทีม
อืม
ถ้าเล่นเป็นเดี่ยวๆถ้าเล่น
เล่นยังไงเล่นเป็นทีมเนี่ย
อืม
ก็คือต้องต้องรู้ว่าใครทำอะไร รู้ว่าใครเก่งอะไร
อืม
มันจะไปเล่นกันอย่างนี้เล่นกันมั่วซั่วอย่างเงี้ยฮะไม่ชนะเขาหรอก
อ่า อืม
เฮ้ย
โอ้โห <laughs> แล้ววันนี้ต้องฝึกอะไรเพิ่ม
อันนี้ไม่ไม่ไม่ใช่โค้ชจริงจังนะครับอันนี้ต้องบอกว่า
เฮ้ยทำไมอ่ะ
วันนี้คือคือเป็นโค้ชของพวกเราแต่ว่าเดี๋ยวทุกคนจะเข้าใจ
<laughs> อย่าจ้าง
ว่าทรงได้ไงทรงเหมือนโค้ช
<laughs>
ทรงใช
จริงจังใช่เหมือนแบบเหมือนเหมือนผู้เล่นที่แบบเกษียณแล้วอะ
่
อ่
ใช่
แล้วมาเป็
า
ใช่อืม
นโค้ชอะแบบทรง
อ่าอ่า
อืม
เหมือนแบบนักกีฬาเก่าอะเหมือนอดีตมือหนึ่งของ
เริ่มปล่อยตัว
เยาวชน
เออเริ่มปล่อยตัวใช่ใช่ใช่ก็คืออยาก
เริ่มปล่อยตัว
อดีตทีมชาติไม่เกินสิบสามปี
enjoy ใช่
อืม ปล่อย
เกษียณตอนสิบสี่
ปล่อยตัวมายี่สิบกว่าปีแล้ว
เออ วันนี้ก็สนุกสนานมากนะครับได้มาตีเทนนิสออกกำลังกายเฮฮากับเพื่อนแล้วก็มากินของที่เราชอบด้วยนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับ Toyota Fortuner Leader G Plus นะครับที่มี Plus ขึ้นมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับโดยเฉพาะเรื่องของความปลอดภัยรอบคันเลยนะครับผมแล้วนอกจากนั้นนะครับ Fortuner Leader ทั้งซีรีส์นะครับจะมีซีรีส์ย่อยหลายๆซีรีส์เลยนะครับทุกรุ่นเลยนะครับมีการ plus option เพิ่มเติมนะครับอย่างที่บอกเรื่องของความปลอดภัยมีแน่นอนเลยถ้าใครสนใจอยากจะทดลองขับหรืออยากจะไปซื้อหรือสนใจอยากจะได้รายละเอียดเพิ่มเติมก็ไปติดต่อที่ Toyota Showroom ทั่วประเทศไทยเลยนะครับฝากด้วยมันเป็นรถที่ดีมากๆจริงๆนะครับผมขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับเราไปก่อนนะครับผมไป บ๊ายบายอ่ะคุณชายครับขึ้นขึ้นขึ้นครับขึ้นครับ
Let's go.
โอเค รับรองไม่ผิดหวังครับ
รถใหม่สวยมาก
<laughs> สวยเกือบจะสวยเกือบจะเกือบจะพูดคำอื่นแล้วใช่ไหมสวย ดีมากวันนี้เราต้องพูดจาให้มันไพเราะ
อ่า
ใช่ใช่
หน่อยฮะ